อง
สวัสดีค่ะ BowJunG เลดี้มาเฟียนะคะ วันนี้ก็มารับคำท้าของ จี เอ็ม จี เอส Sungeed กับกูรูวูที่ท้าโบไว้เมื่อวานเรื่อง Ice Bucket Challenge นั่นเอง เป็นโครงการเอ่อช่วยเหลือผู้เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ก็เราสามารถบริจาคกันได้ที่เว็บของเว็บไซต์ของต่างประเทศ หรือจะบริจาคในเว็บของประเทศไทยก็ได้ อ่า วันนี้ต้องสองถังใช่ปะเอ้ย วันนี้ต้องสองถัง เออ
เอายัง
อ่ะ โอ๊ย
อย่าไปอย่าไป
อย่าไประวังโทรศัพท์เปียก โอ๊ยน้ำแข็งของหัว
เอาไปปะ
แข็งของหัว โอ้ ก็ ก็ขอท้าต่อนะคะ ขอท้า มินนี่เลดี้มาเฟีย แล้วก็ โอ๊ย ใครนึกไม่ออก แล้วก็น้องจ๊อบกาเซียสคาวาระเคซี่ แล้วก็คนสุดท้ายค่ะไม่ได้ค่ะ พี่จักรจักรจี้ของเรานั่นเองพิธีกรสุดหล่อของพวกเรานะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ โอ๊ย